สำหรับผม หนี้นอกระบบ เป็น Modern World Slavery ครับ เป็นการค้าทาส ในยุคใหม่ที่ได้พรากอิสรภาพความฝัน ไปจากผู้คนในยุคสมัยนี้ ปัญหานี้เรื้อรังและใหญ่เกินกว่าที่จะแก้ปัญหาได้ โดยไม่มีภาครัฐเป็นตัวกลางครับ ในวันนี้รัฐบาลจึงต้องบูรณาการหลายภาคส่วนที่เข้ามา ทั้งฝ่ายปกครองตำรวจและกระทรวงการคลัง เพื่อไม่ให้ประชาชนกลับไปอยู่ในวงจรหนี้นอกระบบอีก
ถ้าเข้ามาไกล่เกลี่ยลดดอกได้หรือว่าเลื่อนการส่งรายวันได้ก็ดีค่ะเหมือนเข้ามาช่วยเหลือ
โดยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนั้นกระทรวงมหาดไทย นะครับจะ ทำงานด้วยการบริหาร เชิงพื้นที่แบบบูรณาการร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ กล่าวแล้วนะครับว่าจะเป็นการร่วมมือโดยบุคลากรหลักก็คือ นายอำเภอและผู้กำกับสถานีตำรวจ นะครับจะมีการศึกษาการปฏิบัติตามมาตรฐานในการปฏิบัติงานให้เข้าใจ ร่วมกันทั้งสองหน่วยงานตั้งแต่การช่วยเหลือลูกหนี้ โดยเฉพาะในมิติด้านการไกล่เกลี่ยและการประนีประนอมข้อพิพาท การเฝ้าระวังและป้องกันรวมถึงการปราบปรามผู้กระทำความผิดอย่างเด็ดขาด นอกจากนี้จะมีการประสานเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานเพื่อให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบไม่ซ้ำซ้อนและเป็นไปในทางเดียวกัน
เดือดร้อนเงินต้องไปทำมันนั่นต้องดูที่อยู่ต้องดูด้านดูนี่ จังหวะว่าเราจะใช้เงินมันไม่ทัน
ถือว่าความจำเป็นความเดือดร้อนเลย
ความเดือดร้อนไปปุ๊บนี่ถ้าแก้ต้องไปปุ๊บต้องได้ปั๊บอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนไทยอย่างเงี้ย
เงินด่วน
คุณเอาอะไรรับ มีหลักประกัน มีมันก็ไม่ได้ง่ายๆพี่ขนาดออมสินเนี่ย มีหลักประกัน
ก็ยังไม่ได้
<laughs> เป็นเดือน2 เดือนนะครับ
2 เดือนใช่
ก็ต้องไปทำนั้นพี่นัดไป ถ่ายนั้นถ่ายนี้มาถ่ายนู้นถ่ายนี้มา
คือกู้เนี่ยถ้าเราพูดถึงว่าไม่ถึง3 ชั่วโมงเราก็ได้เงินก้อน
อืม
และเราก็ผ่อนใช้เขาเป็นรายวัน
อืม
รายวันนี่ก็แล้วแต่ที่เขาจะกำหนดจากเงินต้นที่เรากู้
อืม ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราหาไม่ได้ส่งให้เขาไม่ได้สัก2 วันอย่างเงี้ย
อืม
เอาและ
อืม
ตามจิกตามทวงอยู่ตรงไหนอยู่ในรูก็ตามไปอย่างเงี้ย
อืม อืม คือข้อดีอะได้เงินไวแต่ข้อเสียนี่คือยังไง
โอ้โหมากมายมหาศาลหนึ่งถ้าเราขายของไม่ได้เราก็หาให้เขาไม่ได้
อืม อืม
พอหาให้เขาไม่ได้เราต้องหลบ
อืม
เพราะไม่หลบมันเอาเราแน่
อืม
แล้วเขาใช้วิธีการพูดเนี่ยถ้าเบื่อเป็นตาสีตาสาที่ไม่รู้กฎหมายก็ต้องกลัวก็ต้องโดนก็ต้องรีบหา
อืม อืม อืม
นั่นแหละค่ะมันคือความทรมานเหมือนการกดดัน
อืม
กดดันเราอะ
อืม
ไหนจะขายของไม่ได้ไหนเราจะต้องหาเงินให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยังโอเคอยู่นะ ก็ดูให้บริหารไปดูเนาะว่าถ้ามาตรการนี้มันได้ผ่อนคลายคนที่มาเป็นหนี้นอกระบบ แล้วเขามาจ่ายผ่านทางรัฐบาลเองอะไรเองเขาก็ช่วยชาวบ้านได้เยอะนะคะ แต่ถ้าเจ้าตัวคือยอมทั้งสองฝ่ายคนที่เป็นหนี้กับเจ้าหนี้เขายอมเปิดเผยนะ ก็ลองดูว่าเขาจะเปิดเผยได้กี่ราย <laughs>
คือมันก็จะมีนายทุนจากพื้นที่อื่นๆที่มาปล่อยกู้แล้วคนกลุ่มนี้เขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่เขาก็จะไปจ้างคนกลางไปทวงหนี้ให้เขา อันนี้แหละกลุ่มนี้เรามักจะเจอการทวงหนี้ที่ผิดกฎหมายหรือใช้ความรุนแรง นะคะแล้วก็ตอนนี้รูปแบบใหม่ที่เราจะได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มันนายทุนนอกระบบเนี่ยไม่ได้มีแค่นายทุนที่เป็นคนละ ตอนนี้ มาทางไลน์แล้วนะคะ ปล่อยกู้กันทางไลน์ปล่อยกู้จริงบ้างหลอกบ้าง ไอ้ที่หลอกก็ถูกหลอกกันไปแต่ไอ้ที่ปล่อยกู้จริงเนี่ยสิ่งที่เราเจอก็คือว่า เมื่อลูกหนี้ผิดนัดลูกหนี้ไม่ใช่หนี้สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่อาจจะไม่ได้ใช้ความรุนแรงแบบเดิมเขาอาจจะทำแบบเดิมไม่ได้แต่สิ่งที่เขาทำเขาก็จะ ประจานคุณผ่านช่องทางผ่านรายชื่อ contact name ของคุณในโทรศัพท์ที่คุณอนุญาตให้เขาเข้าถึงเขาก็จะโทรไปด่าตามนั้นหรือว่าไปประจานคุณตามที่ทำงานไอ้ตรงนี้ต่างหากคือช่องว่างที่กฎหมายยังเข้าไปจัดการไม่ได้